ช่างเลียง ครับลูกพี่ บ่ายนี้นะ เจ้าของบ้านเขาจะแวะมาดูงาน พี่ติดธุระไม่อยู่ ฝากเอง take care เจ้าของบ้านเขาดีๆนะเว้ย อีกอย่างนะ ความสะอาดนี่ต้องเป๊ะๆนะเว้ย ผักชีโรยหน้าหน่อย ไปครับลูกพี่ครับ กวาดไส้งานสะอาดแล้วก็ขอนั่งพักเหนื่อยสักหน่อยนะโอ้ยเหนื่อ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 ย อุ้ยเจ้าของบ้านมาพอดีเจ๊มาพอดีเลยสวัสดีครับเจ๊ สวัสดีค่ะช่างสวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะมีงานแก้ไขเพิ่มเติมนิดหน่อยนะช่างนะ เดี๋ยวเดินดูด้วยกันนะคะ ได้ครับเจ๊ไม่มีปัญหาครับเจ๊ ห้องนอนนะ ทุบผนังหัวเตียงออกนะ ขยับผนังห้องน้ำเข้าไปอีกนะ ความสูงของฝ้าในห้องเนี่ยต้องขยับขึ้นอีกนะ เปลี่ยนตำแหน่งของประตูทางเข้าสลับกับประตูทางเข้าของห้องน้ำนะ เพิ่มหน้าต่างสองบาน หน้าต่างบานนี้ไม่เอานะ อีกบานนี้เอานะ ส่วนหน้าต่างบานนี้มันเล็กไป ลมเข้าน้อยขยายให้ใหญ่ขึ้นได้ไหมคะ ส่วนห้องตามนี้นะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เจ๊ก็เพิ่งจะเปลี่ยนไปใช่ไหมครับนี่ เพิ่งทุบเพิ่งรื้อไปนี่ อาทิตย์นี้ก็จะเปลี่ยนอีกใช่ไหมครับ เอาหน่าช่างปลูกเรือนตามใจผู้อยู่ ก็อาทิตย์ก่อนนั่นน่ะที่เจ๊เปลี่ยนไปนะเจ๊ไม่เอาเจ๊ไม่ชอบแล้วนะ เปลี่ยนตามนี้นะช่างนะ โอเคนะ เจ๊กลับก่อนนะวันนี้นะสวัสดีนะช่างนะ ครับสวัสดีครับเจ๊ครับ เดินทางปลอดภัยครับ เออเอกสารอะไรตีกลับมาเนี่ย หืม ไม่อนุมัติ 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 เฮ้ย